ลำดับต่อไปเชิญ ท่านดุสิตเขมศักดิ์ชัยนะครับสิบนาทีนะครับท่านขออนุญาตฉาย PowerPoint ด้วยนะครับ หลังจากท่านดุสิตแล้วเป็นท่านสุวรรณีนะครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายดุสิต เขมศักดิ์ชัยนะครับในฐานะวุฒิสภา ใครขอแสดงความคิดเห็นประกอบการพิจารณาพระราชกำหนดทั้งสามฉบับนะครับแล้วก็ขออนุญาตใช้ PowerPoint ประกอบนะครับ ขอเรียนว่า หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาสรุปแล้วเราก็เข้าใจตรงกันนะครับว่า พระราชกำหนดทั้งสามฉบับเนี่ยเป็นการกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเพียงหนึ่งฉบับ ส่วนอีกสองฉบับเนี่ยเป็นการใช้เงิน ที่อยู่ในระบบแล้วของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือใช้สภาพคล่อง มาบริหารเพื่อ ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี แล้วก็ช่วยเหลือผู้ถือหุ้นกู้ต่างๆนะครับให้เกิดความสมดุลในระบบเศรษฐกิจที่ ยังคงมีอยู่และให้เป็นต่อไป ประเด็นที่กระผมจะขออนุญาตนำเสนอ คงจะมีประเด็นหลักๆในสามเรื่องก็คือในเรื่องหลักการ ความเหมาะสมและความคาดหวังนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องหลักการนั้นกระผมขออนุญาตกลับเรียนว่า หลังจากที่ได้ศึกษาตัวพระราชกำหนดแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้ว กระผมเห็นว่า พระราชกำหนดเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมายมีความชัดเจนแล้วก็มีความเห็นสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังได้ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้แล้ว เพียงแต่กระผมมีข้อห่วงใยนิดนึงซึ่ง รัฐบาลโดยกระทรวงคลังอาจจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชน ในเรื่องของ กรอบความยั่งยืนทางการคลัง กรอบความยั่งยืนทางการคลังเนี่ยกระผมจำได้ว่า เราใช้เป็นกรอบในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคลังและงบประมาณมานาน นะครับแล้วก็เราก็สัดส่วนต่างๆเนี่ยเราก็กำหนดให้มีความเหมาะสม กับปัจจัยต่างๆข้อสมมติฐานต่างๆนะครับหลังจากการกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทถ้าเราต้องกู้ณวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากการประเมินของกระทรวงคลังทราบว่าตัวเลขจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหก น่ากลัวไหมครับไม่ใช่น่ากลัวนะครับตัวเลขหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ย บ้านเราถ้าเทียบกับหลายๆประเทศ ต้องถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยควรจะทำความเข้าใจกับ ประชาชนให้ชัดเจนว่า มันเป็นเรื่องของการคำนวณในทางเศรษฐกิจ แล้วก็ความจำเป็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราจะต้องกู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย มันเป็นความมันมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องไปช่วยประชาชน แล้วก็ไปช่วยตรงด้วย นะครับผมอยากยกตัวอย่างว่า ถึงแม้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเรากับต่างประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่มีหลายประเทศนะครับที่ ตัวเลข หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยสูงกว่าเราเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ มีสัดส่วนถึง สองร้อยสามสิบแปด อิตาลีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสัดส่วนถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า สหรัฐอเมริกานะครับ มีสัดส่วนณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ด สิงคโปร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสัดส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสัดส่วนร้อยละเก้าสิบแปด จะเห็นได้ว่าสัดส่วนที่ผมนำกลับเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นสัดส่วน ที่ มีการคาดการณ์ก่อนที่จะมีการระบาดของไวรัสโคโรนา และผมเชื่อว่าไม่มีการคำนวณใหม่ ในปัจจุบัน ตัวเลขนี้จะสูงกว่าอันนี้เนี่ยที่ผมนำเรียนเพราะว่าอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มีอาจจะมีการปรับได้ตามข้อสมมติฐาน และปัจจัยทางเศรษฐกิจอื่นๆวันนี้การระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องที่ ที่ กระจายไปทั้งโลกนะครับและเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายพยายามแก้ไขปัญหาให้ สิ่งที่ยังคงอยู่ยังเหลืออยู่เนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ สำหรับประเด็นเรื่องความเหมาะสม ในเรื่อง การทำกฎหมายสามฉบับนี้ก็ผมอยากเรียนในเรื่องสถานการณ์และช่วงเวลานะครับ ท่านประธานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจเนี่ยได้เรียนไปแล้วนะครับว่า ผู้ติดเชื้อณวันนี้เนี่ย หกล้านหนึ่งแสนกว่าคน และมีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึง สามแสนเจ็ดหมื่น คนในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะ มีคุณภาพในการรักษาในการดูแลในการกำหนดมาตรการต่างๆเนี่ยจนทำให้การขยายตัวหรือการติดเชื้อเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมได้ขณะนี้ผมถือว่าควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้การตรากฎหมายที่ต้องใช้ทรัพยากรเพื่อแก้ไขปัญหา รวมทั้ง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ก็คือสภาพคล่องเนี่ยมาแก้แก้ปัญหาในเรื่องใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ย ก็ผมคิดว่า เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำแล้วต้องทำโดยรวดเร็วด้วย สำหรับพระราชกำหนด กู้เงินขออนุญาตใช้คำว่ากู้เงินหนึ่งล้านล้านเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า มีอยู่สามส่วนนะครับสามแผนงานโครงการตามที่เรารับทราบแล้ว ผมเห็นข้อดี ตรงกับที่ ท่านประธานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจกล่าวไว้แล้วก็คือ มีความยืดหยุ่นในการบริหาร คือแผนการรักษาพยาบาลเนี่ยจะเป็นตัวตั้งต้น อีกสองแผนคือแผนเยียวยาฟื้นฟูเนี่ย หากไม่พอ นะครับให้แผนแผนรักษาเนี่ยถ้าไม่พอก็สามารถเอาแผนฟื้นฟูกับแผนเยียวยาเนี่ยโอนไปไปใช้เพิ่มเติมได้ อันนี้เนี่ยเป็นจุดดีของพรกฉบับนี้ เพราะ เราให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพมาก่อนเรื่องอื่น นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าการให้ความสำคัญสำคัญกับเรื่องสุขภาพก่อนเรื่องเรื่องอื่นเนี่ย ทำให้การแพร่ระบาด ของโรคนี้ ถูกจำกัดไว้ได้ดี นะฮะเราเป็นหนึ่งในห้าของประเทศที่ถือว่าระบบสาธารณสุขดีที่สุดและนี้เป็นเรื่องที่ ต้องขอชื่นชม นะครับ หมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด แล้วก็ รัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารัฐบาลคาดการณ์เรื่องนี้ผิดเนี่ย ปัญหาผมว่ามันจะมากกว่านี้แต่เมื่อเราทำได้ถูกต้องเนี่ย ปัญหาต่างๆมันก็จะจะเบาบางลงไปสำหรับพระพระราชกำหนดฉบับที่สองและ ฉบับที่สองนี่นะครับก็ กับฉบับที่สามเนี่ยนะครับในเรื่องการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี กับการรักษาเสถียรภาพ นะครับอันนี้เป็นการใช้เงินที่มีอยู่เดิมเป็นการ ทำให้ทำทำสภาพคล่องให้เกิดกับ เอส เอ็ม อี แล้วก็ช่วยเหลือ กลุ่ม ผู้ถือตราในตลาดตราสารหนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเข้ามาช่วยเพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินแล้วก็ต้องช่วยเพื่อให้ เอส เอ็ม อี เนี่ย ซึ่งเป็นหน่วยหลักเป็นเครื่องยนต์หลักของเราเครื่องหนึ่ง ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ให้เคลื่อนไหวต่อไปได้นะครับอย่างเหมาะสม ประเด็นที่สามที่ผมอยากกลับเรียนก็คือประเด็นในเรื่องความคาดหวัง ก็ผมคิดว่า ความคาดหวัง ที่ ผมหรือว่าประชาชนเนี่ยอยากจะมองเห็นก็คือ การจัดสรรหรือการช่วยเหลือต่างๆเนี่ย ควรจะมีความเป็นธรรม แก้ปัญหาตรงจุด นะครับ มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตในการพิจารณาและในการปฏิบัติ การช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยรอบคอบรัดกุม นะครับทั้งภาคสังคมภาคเศรษฐกิจ ใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง รวมทั้งนำปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มาเป็นประโยชน์ในการพัฒนางานในอนาคต ความคาดหวังทั้งหกข้อนี้นะครับ ผมคิดว่า เป็นความคาดหวังที่ อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งของความคาดหวังของ วุฒิสภาเราหรือว่าประชาชน นะครับ สิ่งที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญก็คือ การให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ได้ตามสมควรนะครับอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมทั้งหมดไม่ได้ แต่ก็ ควรจะมีส่วนร่วมตามสมควร ในขณะเดียวกันเมื่อ ได้ดำเนินการในเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปแล้วผมอยากให้มีการเผยแพร่ ผ่านระบบ ไอ ที เพื่อให้ประชาชนรับรู้และช่วยเราตรวจสอบ สุดท้ายสุด ผมต้องขอให้กำลังใจ รัฐบาลผ่านไปยังคณะกรรมการกลั่นกรองและคณะกรรมการกำกับนะครับทุกท่านรับราชการมานานและผมเชื่อว่าวัยวุฒิคุณวุฒิเนี่ย มีมีสูงมากแล้วเชื่อมั่นในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากให้กำลังใจและให้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบขอบคุณครับท่านดุสิต เขมศักดิ์